สวัสดีครับผม วันนี้มาตัดทรง twoblock คอมม่านะครับผมก่อนอื่นก็แบ่งผมเนียนๆเลย แล้วก็เปิดด้วยเบอร์สองนะครับหัวนี้เป็นเบอร์สองแล้วจะได้ไม่ขาวเกินไม่ดำเกินนะครับผม โอเคเปิดแล้วก็เผินขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยใช้หวีเก็บขอบเก็บตีนผมนะครับผม โอเคแล้วปัดหน้าลูกค้านะครับ ปัดบ่อยๆนะครับผมมันเพราะว่ามันจะคันนะ เวลาเรานั่งให้คนอื่นตัดเนี่ยมันมาโดนโดนหน้าเราเรายังคันเลยนะครับ แล้วก็ฟันปลามาสับนะครับผม สับเนียนๆเลย จากนั้นตัดความยาวนะครับผมอันนี้ประมาณคิ้วนะลูกค้าสั่งประมาณคิ้วเราก็ตัดเผื่อไว้นิดหน่อยนะครับ เวลาแห้งมันก็จะเด้งขึ้นอีกนิดนึง เก็บทุยนะครับผม สร้างทุยใหม่สวยๆหน่อยนะครับ จากนั้นมา dip point นะครับผมด้านบนนะ เพิ่มเล่นผมให้ผมผิวขึ้นนะครับผม ก็ dip ไปเรื่อยๆเลยตามชอบไปเลย เส้นผมจะได้ดูผิวนะครับผมไม่ทื่อนะ นะแล้วมาโรยแป้งเซตกันนะครับ แล้วก็จัดทรงให้สวยเลยนะครับ โอเค เสร็จออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับผม twoblock คอมม่านะ ท่านใดสนใจตัดดัดทำสีแล้วเรายินดีให้บริการนะครับผม ทักไลน์มาจองคิวได้เลยครับ